สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูรินในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คราวที่แล้วคุณครูรินได้พาเด็กๆไปร้องเพลงกล่อมเด็ก วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเด็กๆไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆออกมาเล่นที่สวนนะคะ เอ๊ะ แต่ทำไมเจองูตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะ อ้าว แล้วมีเด็กๆกำลังเข้าแถวเล่นอะไรกันอยู่นะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทั้งงูใหญ่และภาพเด็กๆที่กำลังเล่นกันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้อย่างไร ถ้าเด็กๆอยากทราบแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาเล่นกันไหม เล่นเป็นงูใหญ่ กินน้ำบ่อไหน จะพาไปกิน บ่อโศกบ่อหิน บ่อดินบ่อทราย กินแล้วโยกย้าย บินไปก็บินมา ภาพและสิ่งที่ได้ฟัง น้องๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเป็นการละเล่นอะไร ใช่แล้วค่ะ ภาพและสิ่งที่น้องๆได้ฟัง เป็นการพูดถึงการละเล่นงูกินหาง ซึ่งบทร้องมีอยู่ว่า แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว เรามาอ่านบทร้องงูกินหางพร้อมกันนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว เรามาอ่านบทร้องงูกินหางพร้อมกันนะคะ แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวกินหาง กินกลางตลอดตัว หลังจากที่น้องๆได้รู้จักการละเล่นงูกินหางกันแล้ว เรามารู้จักคำศัพท์กันเพิ่มเติมนะคะ ตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากคำแรก คือ งู งู หมายถึง สัตว์เลื้อยคลาน ตัวเรียวยาว มีเกล็ด ไม่มีขา คำต่อมาคือ ทราย ทราย หมายถึง เศษหิน เศษแร่ ที่มีขนาดเล็ก มีลักษณะสุยร่วน ไม่เกาะกัน โศก โศก หมายถึง ความทุกข์ ความเศร้า หิน หิน หมายถึง มวลของแข็งที่ประกอบด้วยแร่รวมตัวกัน อยู่ตามธรรมชาติ คำสุดท้ายคือ บิน บิน หมายถึง เคลื่อนไปในอากาศโดยใช้ปีก
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่อง แม่งูเอ๋ย เฉลย รู้จักการละเล่นของไทย และรู้ถึงธรรมชาติของงู ที่ขดตัวไปมาเวลาเคลื่อนที่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงร้องเล่นแม่งูเอ๋ย สนุกไหมคะ สนุกแล้ว เราจะต้องมาทำการทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูรินจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาเล่มหนึ่งไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆที่หยิบหนังสือขึ้นมาแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า แปดสิบ นะคะ แล้วมาอ่านคำตามคุณครูริน อ่านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะโยงคำที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านคำกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ บ่อทราย คำที่สองค่ะ บ่อโศก คำที่สามนะคะ บ่อหิน มาดูคำด้านขวามือกันบ้างค่ะ คำที่หนึ่ง โยก คำที่สอง บิน คำที่สาม ย้าย เด็กๆอย่าลืมใช้ไม้บรรทัดเพื่อโยงเส้นให้ตรงนะคะ เดี๋ยวเราไปโยงเส้นคำที่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ คำแรก คำว่าบ่อทราย บ่อทรายโยงไปหาคำว่าอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ บ่อทราย โยงไปหาคำว่าย้ายนะคะ คำที่สองค่ะ บ่อโศก บ่อโศก เด็กๆคิดว่าเราจะโยงไปหาคำว่าอะไรดีนะคะ ใช่แล้วค่ะ บ่อโศก โยงไปหาคำว่าโยกนะคะ คำสุดท้ายค่ะ บ่อหิน แน่นอนเลย บ่อหิน ต้องโยงไปหาคำว่าบินนะคะ เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบเด็กๆนะคะ เด็กๆที่ทำหน้า แปดสิบ เสร็จแล้ว ให้เปิดไปที่หน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ หน้านี้เราจะมาอ่านคำที่กำหนด แล้วเราจะนำคำเหล่านี้ไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำเหล่านี้คือคำจากเพลงร้องเล่นที่เราได้เรียนมาแล้ว เด็กๆคงจำกันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เด็กๆไปอ่านตามครูรินเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ บ่อทราย คำที่สองค่ะ บ่อหิน คำที่สาม บ่อโศก คำที่สี่ โยก คำที่ห้า ย้าย และคำสุดท้ายค่ะ บิน เดี๋ยวเรานำคำเหล่านั้นมาเติมลงในช่องว่างไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อ บ่อไหนคะเด็กๆ บ่อทรายค่ะ เติมคำว่าบ่อทรายลงไปเลยนะคะ ย้ายไปก็ ย้ายมา เติมคำว่าย้ายลงไปเลยค่ะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อ บ่อไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กินน้ำบ่อโศก เด็กๆเติมคำว่าบ่อโศกลงไปเลยนะคะ โยกไปก็ โยกมา เด็กๆเติมคำว่าโยกลงไปเลยค่ะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อ บ่อไหนคะเด็กๆ บ่อสุดท้ายแล้วนะ ใช่แล้วค่ะ กินน้ำบ่อหิน เด็กๆเติมคำว่าบ่อหินลงไปนะคะ บินไปก็ บินมา ใช่แล้วค่ะ คำสุดท้าย เด็กๆเติมคำว่าบินลงไปนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เด็กๆสนุกกันไหมคะ สนุกแล้วอย่าลืมฝึกอ่านทบทวนบ่อยๆ ถ้าเด็กๆอยากร้องเพลงร้องเล่นเก่งๆ เด็กๆก็ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกแล้ววันนี้เราทำแบบฝึกหัดกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพผลงานส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ